ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบอ่าเป็นเว็บไซต์นะครับโชว์สินค้านะครับโดยสามารถตัดแปลงนะครับเอาไปโชว์สินค้าอะไรก็ได้ครับจะไม่มีการซื้อขายอยู่ข้างในนะครับจะเป็นการโชว์สินค้าอย่างเดียวเดี๋ยวมาดูฟีเจอร์นะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดดนดนขวาคารับว,ว่ามีอะไรบ้างครับโดยหน้าเว็บเนี่ยก็จะเป็นอ่าเหมือนเว็บขายสินค้าที่โชว์สินค้าทั่วไปนะครับตรงนี้จะเป็นโลโก้สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตัวนี้เป็นหน้าคนหาสินค้านะครับแล้วก็ติดต่อเรานะครับตรงนี้ก็จะมีเมนูครับมีหน้าหลักมีสินค้าเกี่ยวกับเราติดต่อเรานะครับลงมาครับก็จะมีสินค้าแนะนําครับสินค้ามาใหม่แล้วก็มีฟุตเตอร์นะครับอยู่แบบข้างล่างแบบนี้พอเราคลิกไปที่เมนูสินค้าตรงกลางนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าเหมือนเว็บสินค้าขายสินค้าเลยครับแต่นี้แค่โชว์อย่างเดียวนะครับไม่มีซื้อขายข้างขวามือเนี่ยก็จะเป็นรยายละเอียดสินค้าครับที่โชว์ขึ้นมาส่วนซ้ายมือก็จะเป็นค้นหาแล้วก็เป็นหมดหมดหมู่สินค้านะครับอันนี้จะเป็นหน้าเกี่ยวกับเราครับแล้วก็หน้าติดต่อเรามาดูหน้าสินค้าดีกว่าครับข้างในนี่ครับเป็นหน้าสินค้าหน้าสินค้าจะเป็นแบบนี้ครับ จะมีออปชันตรงนี้ครับจะมีสีเลือกสีได้แล้วก็เลือกไซส์ได้ครับสมมติว่าถ้าเราเลือกสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยมี S กับ XL เขาจะเห็นเลยครับว่าสีขาวเนี่ยมี S กับ XL แค่นั้นถ้าสีน้ำตาลนะครับมาจะลองเลยว่าสีน้ำตาลเข้มมีอะไรบ้างครับ S XL แล้วก็ L แบบนี้ครับแล้วคราวนี้เราไปดูหลังบ้านกันดีกว่าหลังบ้านครับสามารถจัดการหมวดหมู่สินค้าได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจัดการสินค้านะครับจัดการหน้าเพจครับตั้งค่าเว็บไซต์ครับคราวนี้เราไม่ดูที่ตัวจัดการสินค้านะครับกดเพิ่มสินค้าก็ให้ทําการเพิ่มสินค้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปก่อนโอเคครับเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วตรงนี้ให้เราติ๊กได้ครับว่าจะเป็นสินค้าแนะนําหรือเปล่านะครับตอนที่เราเปิดไปที่หน้าแรกของอ่าสามารถปรับได้ครับแบบนี้ต่อมาข้างล่างเนี่ย เราใสา่สามารถใส่รูปเพิ่มเติมได้ครับแบบว่ารูปภาพมีหลายมุมเดีผมเพิ่มไปสักรูปหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ทําการบันทึกข้อมูลเห็นไหมครับว่ามีสินค้าขึ้นมามเห็นไหมครับมีสินค้าตัวนี้เราเพิ่มใหม่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีสินค้าดูหลายรูปได้เห็นไหมครับแต่คราวนี้เรายังไม่ได้กาหนดสีกระสัยนะครับอครัวนี้เราไปกําหนดสีกระสัยกัน ตอนนี้มาที่กำหนดสีกระสายครับตรงสินค้าเนี่ยจะมีลูกเฟืองครับให้เรากดลูกเฟืองไปเลยต่อมาครับเราสามารถมาจัดการสีแล้วก็ขนาดได้ตรงนี้นะครับเราสามารถจะเพิ่มสีอย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องเพิ่มขนาดนะเดี๋ยวมาลองทํากันก่อนนะครับอผมเพิ่มสีก่อนครับสุว่าเพิ่มสีน้ตาตาลอ่อนนะครับก็กดคําว่าเพิ่มตัวเลือกลงไปพอนะกดคําว่าเพิ่มตัวเลือกลงไปเสร็จแล้วแน่กดคําว่าบันทึกและกลับนะครับอ่ามันจะเป็นการเลือกสีน้ําตาลอ่อนนะเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ทาแบบนี้ครับอ่แต่ผมทําหลายๆสีนะครับเห็นไหมครับผมเพิ่มมาสามสีแหละเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าสินค้าเช่ไหมครับว่าหน้าสินค้ามีขึ้นมาครับนี่สีน้ําตาลอ่อนน้ําตาลเข้มแล้วก็น้ําเงินเห็นไหมครับต่อมาเรามาใสา่ไซส์เราสามารถกดแก้ไขได้เลยครับที่ปุ่มแก้ไขซึ่งว่าแก้ไขที่สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ครับก็จะขึ้นมาว่าสีน้ำเงินแล้วก็ให้เลือกขนาดสีน้ำเงินครับอ่าเราก็เลือกขนาดไปเสร็จแล้วทําการกดบันทึกและกลับครับก็จะได้สีน้ำเงินที่มีไซส์ L นะครับต่อมาเราก็เพิ่มีเช่นสีน้ำเงินแล้วก็ไซส์ M นะครับล้วกดเพิ่มตัวเลือกแล้วก็กดคาว่าบันทึกและกลับครับใช่ไหมครับว่าก็จะได้ไซส์ L กับไซส์ M มาแบบนี้อ่าไปดูที่หน้าสินค้าโอเคครับหน้าสินค้าขึ้นมาแล้วครับหน้าสีน้ําตาลเนี่ย เนี่ยสีน้านตาลอ่อนอะ่ะเราไม่ได้เลือกซส์ไว้ใช่ไหมครับสีน้านตาลเข้มเราก็ไม่ได้เลือกซส์ไว้แต่สีฟ้าน้าเงินตรงนี้เราซื้อเลือกซส์ไว้เห็มไหมครับนีให้เราเลือกได้เอากับเอ็มด้านขวามือครับเราสามารถจัดการสีได้ครับนี่คือหน้าจัดการสีส่วเราเพิ่มสีเขา้าไปครับเช่นสีเขียวเราก็เลือกครับเลือกเทดสีหรือว่าใส่รหัสสีก็ได้นะครับลงไป แล้วกดตกลงหรือว่าจะกรอรหัสสีลงไปก็ได้ครับแล้วกดเข้าเพิ่มสีเห็น okay. ไหมครับก็จะได้สีเขียวออกมาต่อไปเพิ่มขนาดครับสุว่าขนาดเราเป็นขนาดเซนติเมตรหรือเป็นเมตรนะครับเป็นความความยาวความกว้างก็กดเพิ่มขนาดไปเลยเห็น okay. ไหมครับก็จะได้มาครับแบบนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับตัวระบบเว็บไซต์อ่า การโชว์สินค้านะครับไม่มีการซื้อขายนะครับ